ตัดสินใจแยกทางสามี ลูกนก สุภาพร ขอเลี้ยงลูกเอง เรียกได้ว่าเป็นนักร้องดังที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับลูกนก สุภาพร เจ้าของเพลงฮิต คุณลำไย นักร้องดังที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายเพลงลูกทุ่ง และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย สำหรับลูกนก สุภาพร เจ้าของเพลงฮิต คุณลำไย ที่ล่าสุดชีวิตพลิกผันต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังตัดสินใจขอแยกทางสามี วันนี้ได้มาเปิดใจทั้งน้ำตาในรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา เป็นที่แรกถึงอดีตที่แสนเจ็บปวด ตอนดังเหนื่อยมากแต่รายได้น้อยใช่ไหม ตอนนั้นเราได้ค่าตัว เจ็ดสิบต่อสามสิบ ที่เข้าบริษัทซึ่ง เจ็ดสิบ ต้องมาแบ่งครึ่งกับนักร้องอีกคนหนึ่ง เท่ากับว่าเราได้แค่นั้น ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกอะไร รู้แค่ว่าเราตอบแทนบุญคุณเขา เรามาด้วยความเป็นศูนย์ ไม่มีใครเลือกเรา แต่มาที่นั่นเขาเลือกให้เราร้องเพลงนี้ ฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แค่ว่าเขาให้เราร้อง เราก็ทำ และพอทำเสร็จเพลงมันได้ คือแรกๆเขาก็ไม่ได้ทำเพลงเชียร์ให้เราด้วย เขาเชียร์อีกคนหนึ่ง แต่เพลงมันดังด้วยตัวของมันเอง ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจ ถือว่าเป็นโอกาสให้เราแจ้งเกิด หนูขอแค่ชื่อทำมาหากินก็พอแล้ว และในส่วนนั้นถ้าบริษัทไม่ให้หรือใครไม่ให้เราก็ไม่เป็นไร เงินล้านสองเอาไปทำอะไรบ้าง หนูดาวบ้านสี่แสนและดาวรถเป็นคันแรกห้าแสนและทุกอย่างหนูก็ผ่อน ผ่อนมาจนหมดไม่ได้ซื้อเงินสด ซึ่งทุกวันนี้หนูผ่อนหมดแล้ว หายไปนานเลย ที่หายไปเพราะว่าเรามีน้องมีครอบครัว เรารู้สึกว่าเราจบป หก และต้องมาทำงานกรุงเทพ เราเหมือนขาดความอบอุ่น อยากอยู่กับครอบครัว หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูมีลูก ปัจจุบันอยู่ม หนึ่ง แล้ว สิบสอง ขวบ เลยมีความรู้สึกว่าอันไหนที่เป็นปมด้อยของเรา เราจะทำให้ลูก ซึ่งเราเคยเลี้ยงเด็กมา เราจะรู้ว่าเราจะมีความผูกพันให้กับลูก อยู่ได้แค่ไม่กี่ปี ซึ่งหนูเสียดายเวลาตรงนั้น เลยตัดสินใจหยุดงานทั้งหมด เพื่อที่จะได้เลี้ยงดูลูก พ่อกับแม่ก็อยากเอาไปเลี้ยง แต่เราไม่ให้เพราะหวง หวงยิ่งกว่าอะไร แต่พูดได้คำเดียวว่าโคตรเหนื่อย กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปแล้ว สาเหตุที่ต้องแยกทางกับคุณพ่อนิชา เริ่มมาจากเขาเป็นคนที่ชอบดื่ม ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันเลย อยากมีเวลาเป็นของครอบครัว พ่อแม่ลูก ถ้ามันสะสมมาเป็นระยะเวลานานเกือบสิบปี พอมีลูกแล้วเลยคิดว่า ถ้าเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว และลูกจะอยู่ยังไง ปรึกษาลูกไหม ตอนที่เราออกมาเกิดอาการน้อยใจ เราเหนื่อยขนาดนี้แต่คนก็ยังมีความสุข แต่พอเขาออกจากช่องและไปเป็นฟรีแลนซ์นักข่าว ช่วงนั้นเขาไม่กล้าไปดื่ม พอไม่ได้ไปเขาก็จะไม่มีความสุข ซึ่งเขาก็ไม่สามารถมอบความสุขให้กับครอบครัวได้ เราเลยตัดสินใจบอกกับเขาว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ตอนขอแยกทางใจสลายไหม เจ็บปวดนะพี่ ถามว่าทุกวันนี้มันก็เจ็บ แต่ขอแยกกันอยู่ดีกว่า เพราะว่าเขาชอบแบบนั้น ซึ่งลูกก็เข้าใจ ช่วงแรกก็ถามลูกว่าอยากกลับไปอยู่กันเป็นครอบครัวไหม ลูกบอกไม่เอาไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้ ตัวเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขอยู่กับครอบครัวเท่านั้นเอง ไม่ต้องรวยอะไรมากก็ได้ ซึ่งรายการนี้ถือเป็นรายการแรกที่พูด เลือกจะเล่าให้พี่หนูแหม่มฟังเป็นคนแรก เราอยากเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวสมบูรณ์ ถึงตอนนี้ก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่ต้องยอมรับมัน ทนอยู่กับมัน เหมือนกับว่าเราให้ชีวิตเขาคืน เราก็ขอชีวิตเราคืน